พี่เขียดสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับพี่เขียดพอดีเลยครับพอดีผมมีคำถามอะครับเรื่องของนวัตกรรมของบริษัทเราอะครับ
ครับ อืม ครับ
เห็นเขาบอกว่ามันมีการกำหนดประเด็นความต้องการขึ้นมานี่มันคืออะไรอะครับ
ประเด็นความต้องการมันคือโจทย์องค์กรครับ ที่ผ่านมาเราทำนวัตกรรมอาจจะไม่ได้คิดถึงโจทย์องค์กร ว่าองค์กรต้องการอะไรลูกค้าต้องการอะไร
ครับ อื
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องการตอบโจทย์องค์กรว่า
ม อ๋อ
คิดขึ้นมาแล้วมีการเอาไปใช้ได้จริงครับ
อ๋อแล้วประเด็นนี้มันมีประเด็นอะไรบ้างครับพี่เขียด
ตอนนี้ที่เราคิดกันแล้วก็สกัดมามีทั้งหมด สิบ เรื่องด้วยกันครับ
อืม
มีเรื่อง Safety มีเรื่อง Airport มีเรื่องของ Airspace และอีกหลาย ๆ เรื่องเลยครับ ที่สามารถเอามาคิดเพื่อเป็นนวัตกรรมได้ครับ
โห น่าจะยากน่าดูนะครับอันนี้
ไม่ยากครับ เราต้องเข้าใจแนวคิดเรื่อง Design Thinking ก่อนครับ
Design Thinking เหรอครับแล้ว Design Thinking มันคืออะไรอะครับ
อ่า ตอนนี้ปกพสกำลังจะจัดเสวนาเรื่อง Design Thinking อยู่ครับ ลองลองติดตามดู
อ๋อ ได้เดี๋ยวผมลองติดตามดูครับพี่เขียด
ได้ครับ เอ้า